ใครรู้จักบ้าง มันสาคู มันวิลาสไง มันสาคูดังมากนะเมื่อก่อนน่ะ ก็จะปลูกตามบ้านเป็นมันโบราณลูก ลองปอกอ่าหนูลองทานดูนี่นี่หัวนี้น่าจะอร่อยใช่ค่ะ
เหมือนกลิ่นเหมือนข้าวโพดเลยว่ะ
แล้วก็อร่อยด้วยนะ แต่ร้อนนะลูกร้อน อืม
อันนี้เหมือนพริกหยวก
อืม นี่คือมันสาคู
โอ้ยร้อน
ใครรู้จักบ้าง มันจะหวานนะ หวานอร่อย
อ๋อ
อืม เห็นไหม
ดูครับมือเชฟเขาก็ทนความร้อนได้นะครับ
ทำใจลำบากโอ้โหคนคนนี้เขาจะทนความร้อน อือฮึ
อืมกูว่าทนได้
เอาอีกายไม่ยอมไม่ยอม
คุณไก่
เชี่ยมึงกูร้อนกูร้อนอ่ะ
อ้ำสักคำให้ป้าได้รู้ว่า รสชาติเป็นยังไง how about
เดี๋ยวค่ะ ทุกคนทุกคน
อืมโอ้โห คนนั้นพยายามสุดละ
กูได้ละกูได้ละ
อือฮึ
กายฉันได้แล้ว
โอ้โห กายเรื่องกิน เรื่องกินนางค่อนข้างจริง อือหือ
ร้อนร้อน
อุณหภูมิเป็นไง
ร้อน
ดูถังกะละมังลูกแม่ อือหือ มันเป็นยังไงลูก
โอ้ยร้อน
มันเออเรายังร้อนอยู่ภาษาครูเป็นไง
เหมือนข้าวโพดสีขาว
อ่ากายตอบแม่มา ค่อยๆกินนะลูก อือฮึ
เหมือนข้าวโพดสีขาว
มันมันหวานไหมลูก
อืม
หรือว่ารสชาติมันโอเคไหม
เหมือนข้าวโพดสีขาว
มัน
เออ ใช่ไหม เออโอเค